ครับสวัสดีครับผม
อ๋อ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของเบาแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยครับผมจะพาพี่น้องมาติดตามกันเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยครับผมของเจ๊ฝน นครปฐมครับผมครับ โค้งสุดท้ายครับผมที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับฟันให้สามหางครับพี่น้องครับ เก้าล่างวิ่งครับพี่น้องเก้าตัวเดียวนะครับเนาะฟันเก้าศูนย์เก้าหกครับผมเข่าเก้าศูนย์เต็มเต็มกันเลยครับพี่น้องรัฐบาลไทยออกเก้าศูนย์ล่างนะครับเนาะครับคลิปนี้มาตามกันต่อครับพี่น้องครับ งวดนี้เป็นชุดเต็มกันก่อนเด้อพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผมรอเบิ่งครับผมเจฝนเพิ่นสรุปให้เนาะครับเนาะครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนครับผมอ่ะไปเบิ่งพอแต้มครับผมสรุปให้ ครับมีเสียงดังแน่นิดหน่อยเด้อครับพี่น้อง เด็กหน่อย ซ้อมเล่นสงกรานต์
วันที่สิบหกพี่น้องเนาะ สิบหกเมษายน
ต่างเร็ว เรื่องด่วน วัว เอ๊ะ นี่ไงเราเรียกอะไร มาเข้าไปเลย
สัดเจนบ่พี่น้องพอแต้มเขียนไว้นะครับได้ต่องวด
แม่แม่แม่ น้ำสีฟ้า น้ำสีฟ้า ที่บอกไง
อัดคลิปแป๊บนึงลูกไม่ต้องเสียงดัง ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ครับรัฐบาลไทยเกฝนนะพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียวนะครับ
เอา
ครับล่างวิ่งห้ากับหกพี่น้อง
ดื้อ
ไม่เอา
บอกไว้
สองแสนห้า
ครับเด่นที่ห้าตัวเดียวนะครับ ครับว่าเพิ่งเกตจับคูนะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะครับ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับ ครับสี่ห้าหกเจ็ดหางพี่น้องแต่ว่าเกเพิ่นมีเน้นให้เบื้องต้นก่อนนะครับ
เอาพอแต้มอันหลักหกบ่มีบ่
หลักหกบนมาเอาเลยเน้นหาตัวเดียว แต่ว่าคัน เอฟ ซี มักหลักหกก็เอา
โอ้ครับ
หกศูนย์หกสองหกสามหกสี่หกหก หกแปดหกเก้าไปประมาณซ้ำนี่นะ
โอ้มันจับแตะหลักห้า
แมน
มันมีตัวถือแล้วอยู่หั่น
อืม
มันมีตัวถือแล้ว
ถึกแล้วบ่ต้องจับหลายแม่นบ่
แม่นครับเพิ่นเลยบ่จับครับ
เปล่าแหลมว่ามีตัวถือแล้วว่าท่านพี่น้อง อันนี้คือเจเพิ่นเน้นให้นะครับเด้อเน้นให้เบื้องต้นไปก่อน
ก็ได้หาลอตเตอรี่เนาะ
แม่น บ่ผิดหวังเลยแหละ
ครับเพิ่นเน้นให้สี่หางพี่น้อง
โอ้ อ่าลืมกดกล่อง โอ้ยอุตส่าห์มา มาใส่สีอยู่เด้นี่
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เกเพิ่นบอกว่าตรงๆนะครับเด้อ ตรงๆไม่ต้องกลับว่าซั่นเพิ่นว่า เอาพี่น้องกดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อทาโค้งสุดท้ายอีก โค้งสุดท้ายเกเพิ่นจะเน้นให้นะครับประมาณสองหางหรือสามหาง นะครับนี่คืออันนี้คือเฮาไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนมักสอบตัวใด นะครับห้าสองห้าหกห้าเก้าเหลืออยู่สามหาง นะครับ เอาคอยเฮงๆรวยๆคอยปังๆได้พี่น้องเด้อครับพอแต้มกับพ่อเน้นย้ำไม่ได้พี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจ๊ฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้มล่างอย่างเดียว ครับห้ากับหกเน้นที่ห้านะครับ ครับคอยเข่าปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันที่คลิปหน้า
มันหอนมันตัดเลยโทรศัพท์ โอ้โห
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันนะครับเนาะ อ่า แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางครับผมรัฐบาลไทยเจ๊ฝนนครปฐมครับผมครับสำหรับครับกล้องกะว่าท่านเทียงมาได้เอาตรงแล้วพี่น้อง ครับสำหรับตัวเด่นตัวเน้นครับผมครับท่านอาจารย์เพิ่นเน้นมาให้คือเลขห้าเนาะครับเนาะเด่นห้ารองหกครับผมเด่นเด่นเน้นเน้นเลยคือห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดครับพี่น้องครับเสียงดังนิดหน่อยเด้อครับผมเด็กน้อยซ้อมเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ครับพี่น้อง
มันหอนมันตัดเลย
ครับสำหรับครับผมครับแนวทางรัฐบาลครับผมล่างวิ่งครับผมเป็นเลขล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องครับงวดที่ผ่านมาเจฝนครับผมโค้งสุดท้ายตัดให้เหลือเพียงสามหางกันครับพี่น้องครับบ่าวแหลมวังวาเนาะครับเนาะ ในสี่ตัวเด่นสี่ตัวเด่นของอาจารย์นี่แหละครับที่เพิ่นจะตัดเนาะครับเนาะให้พี่น้องครับผมลองพิจารณากันเบิ่งครับตามบ่าวแหลมกะครับผมครับเป็นนักคำนวณคือกันกะมักหาซีครับพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนำกะอย่าลืมเลือกซื้อเลือกหาครับผมรัฐบาลกันเอาไว้นะครับเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคนทุกคนโชคหมานร่ำรวย ครับ มีความสุขนะครับเนาะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมครับกับช่วงสงกรานต์ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม